ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุ สอง ขวบ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ สองพัน บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน สอง ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน สอง ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง สอง ชุด รูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวน สอง รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ถึง สอง และ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า อยากให้บุตรหลานเป็นคนดี มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ มาติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่จังหวัดเพชรบุรีก็เริ่มการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และอาสาสมัครพร้อมกันทั้งจังหวัดจำนวน เก้าร้อย คน
นางสาวเอกรัตน์นาคาคง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนายแพทย์เพชรฤกษ์แทนสวัสดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี นายแพทย์เกรียงศักดิ์คำอิ่ม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี แพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และอาสาสมัคร ร่วมเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ณ ห้องประชุมชั้น เก้า โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนายแพทย์เพชรฤกษ์แทนสวัสดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า จังหวัดเพชรบุรีได้รับการจัดสรรวัคซีนซิโนแวครอบแรกจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย โดส เพื่อฉีดให้แก่บุคลากรกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อจำนวน เก้าร้อย คน อายุระหว่าง สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี โดยวันนี้เป็นการฉีดให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาสาสมัคร และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด่านหน้าในการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมกันทั้งจังหวัดที่โรงพยาบาลรัฐทั้ง แปด อำเภอ โรงพยาบาลเอกชน สอง แห่ง และโรงพยาบาลค่ายรามราชนิเวศ ครอบคลุมทั้งจังหวัด เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและทดลองระบบ เตรียมความพร้อมในการรับวัคซีนในเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยมีการวางระบบการลงทะเบียน การคัดกรอง ซักประวัติ ฉีดวัคซีน และการเฝ้าระวังอาการไม่พึงประสงค์หลังการฉีด สามสิบ นาที ซึ่งไม่พบผู้ที่มีอาการข้างเคียงแต่อย่างใด ทั้งนี้จะมีระบบติดตามประเมินผลความครอบคลุมการฉีดวัคซีน และอาการที่ไม่พึงประสงค์ด้วย ไลน์ Official Account หมอพร้อม โดยจะมีการติดตามหลังการฉีด หนึ่ง วันและ เจ็ด วัน พร้อมแจ้งนัดหมายฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ครั้งที่สอง แก่บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และอาสาสมัครต่อไป
ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติเพื่อพัฒนาศักยภาพทางเทคโนโลยียุคใหม่สำหรับการสืบสวนและตรวจสอบคดียาเสพติด
เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติ เพื่อพัฒนาศักยภาพทางเทคโนโลยียุคใหม่สำหรับงานสืบสวน ขยายผลจับกุมเครือข่ายคดียาเสพติด และตรวจสอบยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องจากคดียาเสพติด ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยมีพันตำรวจเอกการธรรมเกษม พันตำรวจเอกโกศลยามา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรทุกแห่งในสังกัด วิทยากร ผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน เจ็ดสิบ นาย เข้าร่วมพิธีณห้องประชุมแม่บุญรวมเสนาดิสัย สถานีตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีพลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพทางเทคโนโลยีงานสืบสวนยุคใหม่ และการวิเคราะห์เครือข่ายด้วยโปรแกรม ทเวล หรือ Analyst Notebook แก่ข้าราชการตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านการสืบสวนคดีอาญาตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีในวันนี้ตามที่รัฐบาลมีนโยบายการบริหารราชการมุ่งเน้นในเรื่องการพัฒนากระบวนการทำงาน ให้มีความทันสมัยถูกต้อง และมีประสิทธิภาพในยุคแห่งสังคมข่าวสารเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่มีบทบาทสำคัญสูงสุดในยุคปัจจุบัน โดยการพัฒนาแอปพลิเคชันบนระบบโทรศัพท์มือถือที่หลากหลายรูปแบบ มีผู้นิยมใช้เพิ่มมากขึ้นทุกวัน และผู้กระทำความผิดอาศัยเทคโนโลยีรูปแบบใหม่ๆ ในการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ผ่านทางสังคมออนไลน์ซึ่งมีความยุ่งยากซับซ้อน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว และเป็นการเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานด้านการสืบสวน ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น สามารถนำไปบูรณาการประยุกต์ใช้ในการรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อแสวงหาข้อเท็จจริง เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ พิสูจน์ความผิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาจเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรตำรวจ ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีจึงได้จัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพทางเทคโนโลยีงานสืบสวนยุคใหม่ และการวิเคราะห์เครือข่ายด้วยโปรแกรม ทเวล หรือ Analyst Notebook ขึ้น
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีเปิดการฝึกอบรมโครงการพัฒนาประสิทธิภาพผู้ปฏิบัติงานสายงานป้องกันปราบปรามในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม ตามโครงการฝึกอบรมพัฒนาประสิทธิภาพผู้ปฏิบัติงานป้องกันปราบปราม ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยมีพันตำรวจเอกการธรรมเกษม พันตำรวจเอกโกศลยามา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรทุกแห่งในสังกัด วิทยากร ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน แปดสิบ นาย เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมหนึ่ง สถานีตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า ตามนโยบายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะพิทักษ์รับใช้ให้บริการประชาชนในทุกมิติ ทั้งการรักษาความสงบเรียบร้อย การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และการอำนวยความยุติธรรมเพื่อให้ตำรวจเป็นที่พึ่งพาของประชาชนได้อย่างแท้จริงจึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาขีดความสามารถให้ข้าราชการตำรวจในทุกสถานีตำรวจจำนวน สิบสาม สถานี ทั้งระดับชั้นประทวนและสัญญาบัตร โดยจัดเตรียมความพร้อมครูฝึกยุทธวิธีตำรวจ ให้มีทักษะและขีดความสามารถในการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจประจำสถานีตำรวจ ให้มีความพร้อมทั้งด้านร่างกายจิตใจและทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถทำการตรวจค้นจับกุมและต่อสู้คนร้ายในระยะประชิดด้วยความปลอดภัยการควบคุมตรวจค้นบุคคลและยานพาหนะ มีระบบการฝึกอบรมที่เป็นมาตรฐานสากล มีรูปแบบการปฏิบัติที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันในทุกสถานีตำรวจ สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดมาดำเนินการตามกฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างตำรวจมืออาชีพ ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว ซึ่งมีความจำเป็นจะต้องจัดการฝึกอบรมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาประสิทธิภาพผู้ปฏิบัติงาน สายงานป้องกันปราบปราม เพื่อที่จะได้นำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานประจำสถานีตำรวจได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้สถานีตำรวจต่างๆในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี มีข้าราชการตำรวจครูฝึกยุทธวิธีที่มีทักษะในการฝึกยุทธวิธี การตรวจค้นจับกุมผู้กระทำความผิด และการต่อสู้ระยะประชิด สามารถถ่ายทอดความรู้เทคนิคการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ต่างๆ อย่างปลอดภัยมีประสิทธิภาพ เพื่อความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างมืออาชีพ ซึ่งจะทำให้ประชาชนเกิดความศรัทธาและมีความเชื่อมั่นต่อองค์กรตำรวจ
ปิดท้ายข่าววันที่ประธานกรรมาธิการการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับสวประดิษฐ์ลงพื้นที่เพชรบุรีเพื่อรับฟังปัญหาของสถานศึกษา พร้อมกับมอบเครื่องกรองน้ำและอุปกรณ์กีฬา
พลอากาศเอกประจินจั่นตองประธานกรรมาธิการการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และนายประดิษฐ์เหลืองอร่ามสมาชิกวุฒิสภาพร้อมคณะ ได้เดินทางไปยังโรงเรียนบ้านท่าราว พัชรศาสตร์ราชนุเคราะห์ ตำบลท่าไม้รวก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เพื่อร่วมประชุมคณะผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอท่ายางจำนวน สี่สิบสี่ แห่ง เพื่อรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะโดยมีนายสุรวิทย์ทับเหล็ก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสอง นางสาวสุปัญจมานพับพาทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลาว และคณะผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอท่ายางร่วมต้อนรับ จากนั้นพลอากาศเอกประจินจันตองและนายประดิษฐ์เหลืองอลาม ร่วมเป็นประธานในพิธีส่งมอบเครื่องกรองน้ำจำนวนหนึ่งชุดให้กับโรงเรียนบ้านท่าลาว เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสุขอนามัยที่ดีให้กับนักเรียน และมอบอุปกรณ์กีฬาหน้ากากผ้า จากพลอากาศเอกประจินจันตองจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบ ชิ้น และจากพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว สมาชิกวุฒิสภาจำนวน ห้าพัน ชิ้น ไข่ไก่จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ฟอง และนอกจากนี้ยังมีหนังสือชุดความรู้จากกระทรวงยุติธรรม จากนายเชิดชายช่วงเสน ผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเพชรบุรีจำนวน สี่สิบสี่ ชุด ทั้งนี้มอบให้กับโรงเรียนทั้ง สี่สิบสี่ แห่งในพื้นที่อำเภอท่ายาง และร่วมปลูกต้นไม้เป็นที่ระลึกพลอากาศเอกประจินกล่าวว่าในวันนี้ได้มาพบปะพูดคุยกับผู้บริหารสถานศึกษา และผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่อำเภอท่ายาง อยากมาให้กำลังใจกับคุณครูในการทำหน้าที่ โดยเฉพาะในบทบาทของสมาชิกวุฒิสภา ทางเราให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษา เห็นความสำคัญของการทำหน้าที่ของคุณครูทุกคน ท่านสวประดิษฐ์เหลืองอร่ามทราบถึงปัญหาในพื้นที่ทั้งหมด และอยากให้คณะกรรมาธิการการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม มารับฟังปัญหาและหาทางแก้ไขด้วยกัน เช่นปัญหาการขาดแคลนบุคลากร ปัญหาเงินสนับสนุน และการด้อยโอกาสของโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลเป็นต้น พลอากาศเอกประจินกล่าวต่อไปว่าในส่วนของเครื่องกรองน้ำนั้นเป็นกองทุนที่ตนเก็บสะสมไว้ ตั้งแต่สมัยเป็นรองนายกรัฐมนตรี และร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีที่ได้ทำผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาเอง และติดตั้งให้กับโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลและขาดแคลนน้ำสะอาดหลายแห่ง สำหรับที่จังหวัดเพชรบุรีก็มาติดตั้งให้ที่โรงเรียนบ้านท่าลาวแห่งนี้เป็นที่แรก โดยมีคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีคอยให้คำปรึกษาตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งเป็นเครื่องกรองน้ำที่มีคุณภาพดี ปัจจุบันโรงเรียนบ้านท่าลาวมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ครูประจำการจำนวน เจ็ด คน บุคลากรอื่นๆจำนวน สี่ คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง จนถึงประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน แปด ห้องเรียน มีเนื้อที่ สามสิบแปด ไร่กับ หนึ่ง งาน เนื้อที่ด้านหน้าจัดเป็นอาคารเรียนจำนวน สอง หลัง โรงอาหาร หนึ่ง หลัง บ้านพักครู หนึ่ง หลัง ส่วนด้านหลังจัดเป็นส่วนของป่าของโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และอนุรักษ์พันธุ์ไม้ต่างๆ
ช่วงนี้ชมข่าวบริการค่ะ
ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก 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 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ หนึ่งสอง หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ หนึ่งสาม ฝ่ายบัญชีต่อ หนึ่งสี่ ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ หนึ่งแปด หรือที่สายด่วน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สอง เก้า
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุสองขวบถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ สองพัน บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน สอง ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน สอง ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง สอง ชุด รูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวน สอง รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ถึง สอง และ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า อยากให้บุตรหลานเป็นคนดี มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย สัมผัสรสชาติอาหารทะเลสดๆทุกวัน พบกันได้ที่มหาสมุทรซีฟู้ด สาขาทุ่งลม ถนนสายเพชรบุรี หาดเจ้าสำราญ ข้ามทางรถไฟไป ห้าร้อย เมตร ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ พี เอส House
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บัญชีที่หนึ่งที่มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด อาชีพนะคะเป็นการที่งานที่เป็นห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นสามสัญชาติหรือเป็นแรงงานที่มี skill มีฝีมือก็ห้ามทำเด็ดขาดตัวเนี้ยงานที่เราสงวนไว้ก็คือการแกะสลักไม้ขับขี่ยานยนต์การขายทอดตลาดเจียระไนเพชรพลอยงานเสริมสวยงานทอผ้าด้วยมือนะคะแล้วก็งานทอเสื่อ งานทำกระดาษสาด้วยมือ งานทำเครื่องเขิน งานทำเครื่องเขินตรงเนี้ยสิ่งที่ตรงเนี้ยที่เราต้องดูก็คืองานทำเครื่องเขินเครื่องดนตรีไทยเห็นไหมคะเป็นความเป็นไทยหมดเลยค่ะเครื่องถมการทำเงินทองนาคการทำร่มการทำลงหินตุ๊กตาทำบาตรทำผ้าด้วยมือพระพุทธรูปทำร่มนายหน้าตัวแทนนวดแผนไทยมวลบุรีเห็นไหมคะเรายังเก็บไว้เลยมัคคุเทศก์งานเร่ขายสินค้างานเรียงตัวอักษรตามโรงพิมพ์ต่างๆนะคะแล้วก็งานสาวบิดเกลียวไหมงานเลขานุการงานบริการทางกฎหมายสิ่งเหล่านี้เป็นงานที่เราต้องสงวนไว้เพราะเนื่องจากงานทั้งนี้งานเหล่านี้เป็นงานที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างเช่นถ้าหากว่าเราบอกว่างานหล่อพระพระพุทธรูปพระพุทธรูปของอะไรคะพระพุทธรูปของของประเทศหนึ่งอาจจะลืมตา แต่พระพุทธรูปของประเทศไทยเป็นไงคะท่านหลับตาท่านจะเหมือนกับทำสมาธิเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกันพระพุทธรูปยังแตกต่างกันเหมือนการขับขี่รถยนต์ก็เป็นสิ่งที่เราสงวนเพราะอะไรคะเพราะการขับขี่รถยนต์เป็นความไม่มั่นคงถ้าหากว่าต่างด้าวขับรถแล้วมีวัตถุระเบิดไปวางที่ไหนเนี่ยมันก็ปัจจัยความเสี่ยงช่างเนี่ยนายท้ายเรือเขาก็สงวนไว้เพราะมันเป็นการขับขี่ยานยนต์เหมือนกันเขาถือว่าเป็นยานยนต์เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นอาชีพของการอะไรคะนวดแผนไทยมักจะมีแฝงในการนวดที่เป็นสปากับนวดแฝงนวดแผนไทยการนวดสปามีเอาทางทางทางฝ่ายยุโรปเนี่ยมาผสมผสานแต่ตัวเนี้ยจะไม่มีเลยนะคะถ้านวดแผนไทยจะเป็นฤาษีดัดตนเลยทั้งหลายและในส่วนอีกงานหนึ่งจะเป็นงานมัคคุเทศก์มัคคุเทศก์เราก็ต้องสงวนถามว่าจังหวัดเพชรบุรีใครจะรู้ดีถ้าว่าทำไมถึงมีปราสาทแดงที่พระที่เขาพระนครคีรีมีเพราะอะไรคะเพราะเรามีอัตลักษณ์ความเป็นมาซึ่งใครก็เล่าไม่ได้เท่ากับมัคคุเทศก์ของไทยมัคคุเทศก์ของไทยจะถูกถ่ายทอดมาแล้วว่าพระนครคีรีเกิดมาได้ยังไงอันนี้แหละค่ะเป็นอาชีพที่เราต้องสงวนไว้และส่วนใหญ่คนจะไม่เข้าใจเร่ขายสินค้าก็เหมือนกันต่างด้าวไปเที่ยวขายของตามตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ก็ทำไม่ได้ค่ะเพราะเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับให้คนไทยเท่านั้นถ้าหากว่าพวกเราไม่รักษาอาชีพเหล่านี้ยี่สิบเจ็ดอาชีพไว้แล้วเราจะให้พวกเขาทำหมดหรอคะเราต้องเก็บไว้ให้คนไทยค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มกันบัญชีที่สอง บัญชีที่สองเนี่ยนะคะจะมีเพียงสามอาชีพแต่สามอาชีพเนี้ยเป็นข้อตกลงของประเทศอาเซียนของเราที่มีทั้งหมดสิบประเทศ สิบประเทศเนี้ยเราตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าหากว่าจริงๆแล้วมีการตกลงกันไว้ทั้งหมดนะคะใน อี อี ซี เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดอาชีพแปดอาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ็ดบวกหนึ่งคำว่าเจ็ดบวกหนึ่งก็คืองานบริการการท่องเที่ยวแม้กระทั่ง bellboy maid ปูผ้าปูที่นอนตกลงไว้หมดแล้วเป็นสิบอาชีพแต่ปรากฏจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความตกลงกันว่าอาชีพอะไรที่เรายอมอาชีพอะไรที่เราไม่ยอมอย่างเช่นที่ยอมแล้วเนี่ยสามอาชีพแล้วประกาศเป็นงานห้ามก็คือคนที่จะเข้ามาทำได้ที่มีข้อตกลง เอ็ม อาร์ เอ ระหว่างสิบประเทศก็คือ มีสามอาชีพหนึ่งเป็นบัญชีบัญชีเขาต้องมีใบสอบใบ cer ที่มีการป้องกันแล้วว่าคนที่บัญชีที่จะมีใบ cer ออกมาได้เนี่ยคุณต้องมีมาตรฐานหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีใบ cer ใบนี้มีความเข้มแข็งเราจึงยินยอมในเรื่องของสิบอาชีพที่มีออกมาตรฐานขึ้นมาในเรื่องของมาตรฐานของบัญชี อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพของในเรื่องของวิศวะ วิศวะเนี่ยคือเขาจะมีการบอกว่าควบคุมออกแบบอย่างเช่นสมมุตินะคะเราจะทำรถไฟรางคู่เราจะทำรถไฟใต้ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีการมาควบคุมรถไฟที่จะมาวิ่งรถไฟความเร็วสูงที่จะมาวิ่งทั้งหมดคนเหล่านี้คนต่างชาติจะเข้ามาควบคุมเข้ามาควบคุมอย่างเช่นประเทศจีนเข้ามาควบคุมเขาจะต้องรู้ว่าอะไรที่ต้องทำรางรางระยะไหนแบบไหนเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมตรงนี้เป็นข้อตกลงของสิบประเทศเราที่สามารถเข้ามาทำได้แต่อีกอย่างหนึ่งก่อนถึงจะเป็นวิศวะก็จะต้องเป็นสถาปัตย์ก่อนสถาปัตย์เนี่ยจริงๆก็คือก่อนที่จะออกมาคือเขาเขียนออกแบบก่อนออกแบบว่าจะออกแบบมาเป็นแบบไหนรถไฟควรจะมุดดินมุดดินตรงไหนโผล่ตรงไหนอะไรตรงไหนตรงไหนศักยภาพที่สามารถโผล่ได้ตรงไหนที่ต้องมุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วความเร็วสูงของรถไฟที่จะวิ่งวิ่งตรงไหนที่วิ่งขึ้นเนินแล้วทำให้รถไฟเสียเสียสภาพการทรงตัวตรงเนี้ย พวกทั้งสถาปัตย์และวิศวะจะเป็นการควบคุมแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้งสามสถาบันเนี้ยบัญชีสถาปัตย์วิศวะ มีการควบคุมโดยมาตรฐานของวิชาชีพ ซึ่งมีการกำหนดที่ชัดเจน ดังนั้นและมีข้อตกลงของสิบประเทศ ซึ่งสิบประเทศยอมรับแล้ว แล้วเราก็มีมาตรฐานของวิชาชีพของแต่ทั้งสามวิชาชีพ จึงกำหนดไว้ให้สิบประเทศสามารถเดินทางมาทำงานได้ แต่ไม่ใช่ประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจากสิบประเทศนี้ที่เป็น อี ซี นะคะ